ล็อบลุจิไม่ธรรมดาแมวเก้าชีวิตคนอึดตายยากผู้ไม่ยอมรับจักรพรรดิลูฟี่สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงตัวละครอย่างล็อบลุจินะครับเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครละกันที่แฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นก็มิลืมเลือนในตัวของเขาและเผลอๆอาจจะเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนนั้นชื่นชอบมากๆเลยนะครับในฐานะศัตรูคนหนึ่งละกันนะครับที่มีฝีมือเนี่ยโอ้โหใกล้เคียงลูฟี่มากๆเลยนะในช่วงที่ว่าลูฟี่นั้นยังไม่ได้โหดจนถึงทุกวันนี้แต่แน่นอนแหละครับว่านะครับหากนับตามปัจจุบันแล้วฝีมือของลูฟี่นั้นก็พัฒนาไปแบบไกลสุดหูลูกตาแล้วนะครับก็คือไกลไปถึงนะครับระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชมีร่างเกียร์ห้านะครับที่โคตรจะโหดเลยนะครับและตอนนี้ถ้าใครดูอนิเมะวันพีชอยู่เนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าโอ้โหลูฟี่นั้นปะทะกับล็อบลุจิแบบเดือดๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าลูฟี่นั้นก็เป็นฝ่ายที่แบบว่าได้เปรียบสุดๆเลยนะครับด้วยร่างเกียร์ห้าของตนเองแต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายคนเลยนะครับก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าตัวละครอย่างล็อบลุจินั้นนะครับจะสามารถกลับมามีบทบาทได้ขนาดนี้นะครับคือล็อบลุจิเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวละครที่ตายไปแล้วไม่ได้หมายความว่าเสียชีวิตนะแต่หมายถึงว่าเป็นตัวละครเนี่ยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องนำกลับมาใช้ใหม่เลยด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าอาจารย์โอดานั้นนำตัวละครตัวนี้กลับมานะครับและก็มีการ rescale รีพลังใหม่ได้โหดมากๆถือได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เป็นแมวเก้าชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะจริงๆแล้วล็อบลุจินั้นนะครับด้วยโทษฐานละกันนะครับที่ทำภารกิจล้มเหลวนะครับในฐานะ ซี พี ไนน์ ในตอนนั้นตามปกติแล้วเขานั้นนะครับอาจจะต้องถูกตัดสินโทษในการสังหารไปเลยหรือแม้กระทั่งนะครับในการจับเข้าคุกอิมเพลดาวนะครับแต่ก็ยังโชคดีไงในท้ายที่สุดแล้วนะครับตอนแรกก็หลบหนีไปนะครับและอยู่ดีๆนะครับก็สามารถกลับมาอยู่ในฐานะ ซี พี ศูนย์ ได้เพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีทุกคนที่จะโชคดีขนาดนี้นะครับที่สามารถกลับมาอยู่ในฐานะนะครับสายลับนะครับของรัฐบาลโลกก็คือ ซี พี ศูนย์ นั่นแหละเรามีตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเจ้าคุซูก่อนหน้านี้นะครับก็เป็น ซี พี ไนน์ เลยนะครับอยู่ในฐานะอัจฉริยะนะครับเหมือนล็อบลุจิเป๊ะๆเลยนะครับแต่เมื่อทำภารกิจผิดพลาดคือตอนนั้นเนี่ยไอ้เจ้าทูเนี่ยมันดันทำพลังผลปีศาจหายไปนะครับก็คือถูกแชงค์เนี่ยแย่งชิงไปแหละจะเรียกว่าหายก็ใช่เรื่องเอาเป็นว่าถูกแชงค์แย่งชิงไปนะครับก็ถูกโทษในทันทีถูกจับเข้าคุกอิมเพลดาวไปนะครับซึ่งคิดดูแล้วกันว่านั่นก็อัจฉริยะเหมือนกันก็คือแบบว่าห้ามทำผิดพลาดเลยนะพวกนี้คือถ้าผิดพลาดนั้นโทษเนี่ยไม่ถูกประหารชีวิตนะครับก็จับเข้าคุกไปนะครับซึ่งถือว่าล็อบลุจินั้นโชคดีมากๆที่กลับมาอยู่ในฐานะ ซี พี ศูนย์ จึงทำให้นะครับเราเห็นว่าปัจจุบันนี้ล็อบลุจินั้นเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางละกันให้ตนเองนั้นนะครับทำภารกิจให้สำเร็จให้ได้นะครับเป็นเพราะว่าหากเขาทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับเท่ากับว่าชีวิตของเขานั้นก็จะไม่มีเหลือด้วยเช่นกันซึ่งล็อบลุจินั้นนะครับถ้าให้ผมนิยามเนี่ยมันก็คือตัวละครแมวเก้าชีวิตนะครับหรือตัวละครแบบว่าขี้ลาดไม่ลงอะ feel แบบนั้นลาดยังไงก็ไม่ลงนะครับเพราะพี่แกนั้นนะครับแหมต่อให้ถูกกระทืบถูกอะไรก็แล้วแต่พี่แกนั้นก็จะไม่ยอมนะครับก็คือไม่ยอมพ่ายแพ้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับไอ้ที่สู้กับโซโลล่าสุดอย่างเงี้ยคือโดนโซโลจัดไปนะครับหนึ่งกระบวนใหญ่ไฟกระพริบขนาดนั้นปกติเนี่ยต้องร่วงไปแล้วนะครับเผลอๆไม่รอดตายเลยด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าล็อบลุจิของเรานั้นนะครับมันต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพราะอย่างที่ผมพูดไปว่ามันมีชะงักติดหลังตัวเองเอาไว้นะครับหากทำไม่สำเร็จโทษนั้นก็คือถูกประหารหรือถูกจับเข้าคุกอิมเพลดาวไปเลย ซึ่งด้านล็อบลุจินั้นไม่ยอมนะครับคือต้องสู้ต่อไม่งั้นในชีวิตก็ไม่รอดจึงเราได้เห็นนะครับการที่ล็อบลุจินั้นลุกขึ้นมานะครับพยายามที่จะต่อสู้ต่อนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ถูกจินเบจัดการไปแต่ก็ยังโชคดีนะครับดูเหมือนว่าโทษฐานของล็อบลุจินั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงติดคุกอิมเพลดาวหรืออาจจะถูกสังหารไปเป็นเพราะว่าล็อบลุจินั้นยังสามารถรวบรวมข้อมูลที่สำคัญนะครับให้กับหนึ่งในห้าผู้เฒ่าได้ก็เลยถือได้ว่านะครับยังโชคดีแล้วกันนะครับที่โอเคอาจจะไม่ถูกโทษประหารชีวิตนะครับแต่ก็ล่อแร่เหมือนกันนะที่จะสูญเสียเพื่อนรักของตนเองอย่างคาคุไปอ่ะซึ่งเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าล็อบลุจินั้นจะตัดสินใจยังไงต่อซึ่งเอาจริงแล้วนะครับความเก่งความแข็งแกร่งของล็อบลุจินั้นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะปัจจุบันนี้เป็นเพราะว่าพี่แกนั้นใช้พลังผลปีศาจสายโซออนอย่างผลเนโกเนโกนะครับในรูปแบบของเสือดาวนะครับจึงทำให้เขานั้นก็กลายเป็นเสือดาวที่เราได้เห็นนะครับซึ่งปกติแล้วเสือดาวมันก็จะมีความไวความแข็งแกร่งมากกว่าปกติแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือล็อบลุจิการกลับมาครั้งนี้ของเขาเขานั้นสามารถทำพลังผลปีศาจให้ตื่นขึ้นได้ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับกับผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนจะสามารถทำพลังผลปีศาจตื่นขึ้นได้นะครับเพราะไอ้เนี่ยมันก็คือเป็นอย่างแรกที่มันยากแล้วอย่างที่สองนะครับต้องควบคุมสภาวะจิตใจของตัวเองให้ได้นะครับเพราะพลังผลปีศาจสายโซออนนั้นมักจะกลืนกินผู้ใช้นะครับจึงทำให้การที่ล็อบลุจินั้นยังสามารถ control ตัวเองได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าเวก้าพังจะเคยพูดแหละว่าล็อบลุจินั้นเนี่ยเหมือนการกระทำของเขาหรือว่าสีหน้าแววตาอะไรก็แล้วแต่นั้นดูดุร้ายไปหน่อยนะครับเป็นเพราะว่าผลปีศาจนั้นพยายามจะครอบงำในตัวของเขาแต่ก็ยังโอเคนะครับยังอยู่ในสภาพนะครับที่ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจตัวเองได้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถามว่าล็อบลุจิโหดหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่ามันก็โหดมากเลยนะจริงๆผมไม่คาดคิดเหมือนกันว่ามันนั้นจะสามารถต่อสู้กับลูฟี่ได้ขนาดนี้ซึ่งแม้นะครับถ้าหากเรานับเวลาเรานับตามมังงะนะนับเวลาจริงๆแล้วการต่อสู้เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ถึงสองนาทีประมาณนาทีกว่าๆเท่านั้นแต่สู้กับลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านะครับที่ปัจจุบันนี้ลูฟี่ของเรานั้นก็มีพลังแบบจัดเต็มคาราเบลเลยนะครับฮาคิเกาะฮาคิสังเกตนะครับขั้นสูงๆหรือแม้กระทั่งนะครับฮาคิราชันในการโจมตีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับล็อบลุจิเนี่ยโอ้โหมันสู้ไม่ได้นะครับเทียบเคียงไม่ได้เลยด้วยซ้ำและถึงแม้ว่าปากของล็อบลุจิจะบอกแหละครับว่ามันนั้นไม่ยอมรับนะครับในตัวของลูฟี่ในฐานะจักรพรรดิแต่การกระทำของล็อบลุจิผมว่ามันก็แอบยอมรับไกลๆนะว่าลูฟี่นั้นแกร่งเกินกว่าที่มันจะต่อสู้ได้กับการที่มันประกาศกร้าวไว้เลยแหละครับว่านะครับอย่างน้อยๆนะครับมันจะต้องทำให้ลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะต้องติดในการต่อสู้กับมันต่อนะครับเพราะมันรู้แหละครับว่าถ้าหากลูฟี่นั้นจะหลบหนียังไงลูกเรือก็ต้องไปด้วยลูฟี่นั้นไม่มีทางทิ้งลูกเรือเป็นอันขาดนะครับเลยทำให้มันก็เลยเป็นศึกพลวงพลวันอย่างที่เราได้เห็นก็คือการต่อสู้กับโซโลนะครับโซโลนั้นในตอนแรกก็ไม่สามารถจัดการล็อบลุจิได้แต่ล็อบลุจินั้นนะครับก็เหมือนขี้ดื้อน้ำที่ผมพูดไปนะครับเออมาเลยกระทืบมาเลยยังไงก็สู้ต่อนะครับคือจะยื้อโซโลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อไม่ให้โซโลนั้นสามารถหลบหนีได้แต่โอเคผลลัพธ์ในท้ายที่สุดที่ผมพูดไปต้นคลิปเลยแหละว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับล็อบลุจินั้นก็เดี้ยงลงไป ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับโดยส่วนตัวผมผมก็ยังคิดนะครับว่าล็อบลุจินั้นก็อาจจะยังคงไม่หมดบทหรอกในภาคเอเคนะครับถึงแม้ว่าเจ็บหนักระทมหัวใจขนาดนี้แต่ที่มันแบบว่าประกาศกร้าวไว้แหละครับว่าจะพยายามยื้อลูกเรือกลุ่มหมวกฟางให้ได้มากที่สุดกับการที่ตอนนี้นะครับมันก็พยายามจะช่วยเหลือเพื่อนของตัวเองอย่างคาคุบางทีแล้วมันก็อาจจะอยากจะทำความดีความชอบนะครับเพื่อนะครับเหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้นะครับเผ่ามังกรฟ้ารู้สึกเห็นใจ feel แบบนั้นนะครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนตนเองผมว่าด้วยความสามารถของลุจิในตอนนี้ถึงแม้นะครับจะเจ็บหนักโอเคเจ็บหนักนะครับพลังคงจะถดถอยลงไปแต่ล็อบลุจินั้นก็ยังมีเขี้ยวเล็บของตัวเองอยู่ในการที่มันนั้นจะยื้อลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเอาไว้นะครับเผลอๆนะครับมันอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้ไม่ว่าจะเป็นนะครับในตัวของลูฟี่ซันจิหรือใครก็แล้วแต่นะครับลูกเรือคนอื่นก็ได้อาจจะยากลำบากก็ได้ในการหลบหนีนะครับจึงทำให้ไม่อยากจะให้มองข้ามตัวละครตัวนี้ไปเพราะล็อบลุจินั้นเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มิติเยอะนะครับและเอาพูดตรงๆเลยนะหลังจากศึกเอเคต่อไปจากนี้นะครับผมก็ยังมองไม่ออกว่าล็อบลุจินั้นมันจะกลับมามีบทบาทได้ยังไงคือบทบาทของล็อบลุจินั้นเนี่ยมันแทบจะน้อยลงแน่นอนนะครับถ้าหากมันจะมีต่อในศึกข้างหน้าเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับถูกวนกลับมาใช้สองครั้งแล้วนะครับและแน่นอนว่าก็เป็นความพ่ายแพ้สองครั้งการจะกลับมาวนใหม่ในการต่อสู้ครั้งที่สามเนี่ยผมว่ามันก็จะดูแปลกๆกันนะคือถ้ากลับมาหนหน้าเนี่ยมันก็จะถูก down scale ลงมานะครับก็คืออาจจะไม่ได้เจอกับโซโลแล้วเจอนะครับที่มันต่ำลงไปอีกนะครับหมายถึงว่าตัวละครที่มีฝีมือความสามารถถดถอยลงมานะครับจากกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเลยทำให้นะครับบอกว่าอาจจะเป็นการต่อสู้ที่สำคัญแน่นอนของลารุจิในครั้งนี้นะครับกับความเป็นแมวเก้าชีวิตของตนเองเขานั้นอาจจะทุ่มเทหรือสละบางสิ่งบางอย่างในการต่อสู้ครั้งนี้ส่วนในท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์พี่แกนั้นจะตายนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าแนวแบบพวกโจรสลัดที่ retire ไปแต่นี้ก็คือเป็นแบบพวก ซี พี ศูนย์ ที่ retire ไปทำการหลบหนีตลอดชีวิตก็ได้ในอนาคตก็เป็นไปได้เพราะจริงแล้วตัวละครล็อบลุจิอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับว่าถึงแม้แฟนคลับวันพีชจะมองว่ามันคือตัวร้ายนะแต่มันก็มีมุมมองของตนเองนะครับคือถ้าผมมองล็อบลุจิเนี่ยถามว่าร้ายมากไหมโอเคมาจะมองดูร้ายแต่ก็ต้องอย่าลืมว่ามันถูกเลี้ยงมานะครับในฐานะแบบสายลับมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กคือชีวิตนั้นก็ผูกติดมาอยู่ตรงนี้นะครับคือ feel แบบว่าจะเลิกก็ไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละคนนั้นมีหน้าที่ของตัวเองนะครับหากล็อบลุจินั้นไม่ตัดสินใจหรือไม่ทำตามเผ่ามังกรฟ้าที่สั่งเท่ากับว่ามันนั้นก็ต้องถูกประหารด้วยเช่นกันนะครับผมก็เข้าใจในจุดนี้นะของล็อบลุจิโอเคนะครับแต่ว่านะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกรรมนะตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงต่อเราไม่รู้รู้เพียงแค่ว่านะครับก็เป็นตัวละครแมวเก้าชีวิตนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาว่าคิดว่าล็อบลุจิต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับก็คือจะมีชีวิตต่อในการไปต่อสู้ในศึกหน้าจะถูกสังหารเลยในศึกครั้งนี้นะครับคือแบบว่าเดี๋ยวจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละทำให้พวกเผ่ามังกรฟ้าห้าผู้เฒ่าพีโรธและถูกสังหารนะครับหรือว่ามันนั้นจะสามารถ retire นะครับก็คือเลิกได้นะครับจากการแบบว่าเป็น ซี พี ศูนย์ นะครับก็ลองคอมเมนต์มาคือถ้าเลิกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะเลิกนะแล้วไปขอยื่นใบลาออกแล้วเลิกนะเลิกอันนี้เนี่ยผมหมายถึงว่านะครับต้องหลบหนีนะครับตลอดชีวิต feeling แบบนั้นแล้วก็ไปหวนนะครับทำอาชีพอื่นนะครับเหมือนเจ้าเบลามี่อะไรเงี้ยไปทำอาชีพอื่นนะครับก็แล้วแต่ละกันนะครับทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเพราะตอนเนี้ยอนิเมะเนี่ยมันมีเรื่องราวของเราลุจิอยู่ผมก็ดูอนิเมะผมก็รู้สึกอินนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็มีความหลากหลายของมันดีนะครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะกลับมามีบทบาทได้ขนาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับเผื่อบางคนนั้นจะชอบตัวละครตัวนี้อย่างล็อบลุจจินะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ